มาจริงจ่ายจริงโอนจริงตามนัดค่ะคุณผู้ชมสำหรับการโอนเงินในส่วนของสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้คุณผู้ชมในสองกลุ่มนี้รับการโอนเงินสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะส่วนจะเป็นใครบัตรคนจนได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี้ด้วยหรือไม่ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะและที่สำคัญนะคะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นจะรับเงินอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเงินเข้าแล้วนะคะวันนี้จะมีเงินเข้าให้กับคุณผู้ชมในสองกลุ่มนี้ซึ่งกลุ่มแรกที่เราจะมาตามก็คือเงินเบี้ยผู้พิการค่ะได้เงินระหว่าง แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อรายแบ่งเป็นผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะซึ่งในส่วนของการโอนเงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารในทุกๆเดือนนะคะส่วนผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับเบี้ยผู้พิการนะคะโอนเข้าบัญชี แปดร้อย บาทก่อนแต่กรณีที่ผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคุณผู้ชมผู้พิการในกลุ่มนี้จะรับเงินในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ก็คือการรับเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทโดยกรมบัญชีกลางจะจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนให้ซึ่งถ้าหากนำวงเงินในวันที่ แปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง มารวมกันสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนในกลุ่มนี้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะและอีกกลุ่มที่ได้รับเงินในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะโดยโอนตรงให้กับบัญชีผู้ปกครองที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะซึ่งในส่วนของการเช็คสถานะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะก็รอผลการเบิกจ่ายจากกรมบัญชีกลางซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินจะจ่ายในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ค่ะให้ตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะการโอนเงินซึ่งในส่วนของผู้ปกครองนะคะที่รอการโอนเงินก็สามารถตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็เช็คแอปพลิเคชันของทางภาครัฐได้ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ